ทีนี้เรามาเตรียมที่เก็บไฟล์ของเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะเก็บงานของเรา ไปที่ This พี ซี แล้วก็ให้นักเรียนเลือก Local Disk C นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเอาเมาส์ไปชี้ที่ว่างๆ มีการสร้างไฟล์ New Folder เนี่ยได้สองวิธี วิธีแรกก็คือเอาเมาส์ไปวางที่ว่างๆ คลิกขวา แล้วก็เลือก New Folder แบบนี้นะคะ นี่คือวิธีแรก วิธีที่สองนะคะ มุมบนซ้ายมือนะคะ จะมีโฟลเดอร์อยู่ ก็คลิก New Folder ก็ได้ แบบนี้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดที่คีย์บอร์ด Control Shift แล้วก็ N แบบนี้ก็ได้ ก็นักเรียนสะดวกวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นนะคะ ต่อมาให้นักเรียนตั้งชื่อโฟลเดอร์นะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่โฟลเดอร์ที่เราจะตั้งชื่อไว้ คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็กด rename นะคะ ให้ตั้งชื่อแบบนี้ขึ้นต้นด้วยห้องก่อน ยกตัวอย่างเช่น สามจุดสิบ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สามจุดสิบ นะ แล้วก็ให้ตามด้วย ขีดกลาง แล้วก็ชื่อตัวเอง แล้วก็ตามด้วยเลขที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอเป็นเลขที่หนึ่งแล้วกัน ก็ศูนย์หนึ่ง ใครจะใช้ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ สร้างโฟลเดอร์ไว้แบบนี้เพื่อที่จะเป็นการให้ตัวเองรู้ว่าเรามีที่เก็บมีไฟล์เก็บแบบนี้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเซฟงานทุกอย่างของเราไว้ในโฟลเดอร์ของเราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปเลยค่ะ